สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม ย่องเข้พเนจร วันนี้พเนจรมาในพื้นที่ เขต หนองจอกนั่นเอง เมื่อเอ่ยถึงเขตหนองจอกหลายท่านก็จะรำลึกนึกถึง ได้ดีว่า กรุงเทพมหานคร แบ่งเขตการปกครองเป็น50เขต เขตหนองจอกเป็นเขตที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดนั่นเอง เขตหนองจอก ชายแดน ของกรุงเทพมหานคร พื้นที่ส่วนใหญ่ของเขตหนองจอก จะเป็น พื้นที่ เรียกว่าอากาศดีโอโซนดีเพราะเป็นถิ่นที่อยู่อาศัย จะเป็นที่ ปลูกพืชผัก เกี่ยวกับนาข้าวเรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนั่นเอง ถนนที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ ถ้าตรงไปข้างหน้า ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนน เชื่อมสัมพันธ์ ตรงไปข้างหน้าอีก2 กิโลเมตร จะไปถึงสำนักงานเขตหนองจอก ถ้าตรงเป็นไม้บรรทัดสุดขึ้นไปนู่น ก็จะไปสิ้นสุด ที่เขตอำเภอลำลูกกาเมืองปทุมธานีนั่นเอง2 กิโลเมตรจากพื้นที่ตรงนี้ไปเขต หน้าเขตสำนักงานเขตหนองจอกก็จะเป็นสี่แยกซ้ายมือไปมีนบุรี ขวามือก็ไป เขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆซ้ายมือที่ทุกท่านได้ชมนี้เป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้าน วิศวกรรมเป็นที่สุดนั่นเอง ซ้ายมือนี่เต็มไปด้วยหอพัก นักศึกษาเรียงเป็นแถวเป็นแนว ถนนเชื่อมสัมพันธ์ ซีกด้านนี้ ตรงไปสุดเขตลาดกระบัง สนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง แต่จากจุดเริ่มต้นตรงนี้ไปสักประมาณ3 กิโลก็จะเป็นสี่แยก สี่แยกนั่นก็คือถนน สุวินทวงศ์ 304 นั่นเอง ซ้ายมือจะไป ฉะเชิงเทราขวามือไปมินบุรี อากาศขณะนี้กำลัง เย็นสบายสบาย เป็นช่วงเวลาที่ ทุกคนกำลังทำงานนั่นเอง ทำให้ รถ ไม่ค่อยแยะไม่ค่อยมาก เขตหนองจอก พื้นที่ สีเขียว เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชน หนองจอก กำลังเจริญรุ่งเรืองและร่มเย็นเป็นสุข ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าพื้นที่ มากที่สุดในจำนวน 50 เขต ของกทมนั่นเอง หนองจอก กำลังเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าประชาชน ไหลเข้ามาอยู่ในพื้นที่หนองจอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อากาศดีเย็นสบายสบายนั่นเอง ประชาชนหนีความแออัด จากเขตชั้นใน เข้ามาพื้นที่หนองจอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น น่าอยู่น่าอาศัย เรียกว่าเป็นเมืองกำลังพัฒนา อากาศดีเย็นสบาย ปราศจากมลภาวะนั่นเอง ร้านอาหาร ปิดซะแล้ว จะมา ชิมร้านขาประจำกัน ร้านเจ้าตองปิดซะแล้ว อันนี้ก็ร้านคลีนปาร์ค ล้างรถ แต่ก่อนนี้แอดมินเคยอยู่ที่นี่ แล้วก็จะนำรถมาล้าง ได้บางโอกาส ในร้านขาประจำกัน สะอาดสะอ้าน บริการดี ร้านขายผลไม้ ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเพราะผลไม้เป็นอาหาร ยอดนิยมของ ทุกเพศทุกวัยนั่นเอง สมัยก่อนจะมาอุดหนุนกันเป็นประจำ จนมาถึงซอย17ซอย17กำลังปรับปรุง พื้นที่ซอย อาคารพาณิชย์ เดี๋ยวมาชมอาคารพาณิชย์ ราคาไม่แพง อยู่ตรงข้ามเทคโนโลยี มหานคร ถนนเชื่อมสัมพันธ์ ซอย17นั่นเอง อากาศดีเย็นสบาย ช่วงนี้เป็นช่วงจะเข้าสู่ ฤดูเลือกตั้ง เดือนหน้า ก็ค่อนข้างจะ หาเสียงกัน นี่คืออาคารพาณิชย์ ป้ายรถเมล์ หน้าอาคารพาณิชย์ ที่จะ ขออนุญาตแนะนำ ผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองแล้วก็มีความคิดที่จะทำเป็น ออฟฟิศ เป็นบริษัทห้างร้าน จะได้มาติดต่อซื้อ อาคารพาณิชย์อยู่หลังหนึ่ง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันอยู่หลัง ป้ายรถเมล์อยู่ด้านหน้า ลานจอดรถ อยู่ด้านหน้านี้นั่นเอง เรียกว่า ทำเลดี ทำเลเหมาะ เจ้าของกำลัง ติดป้ายประกาศ ขาย อาคารพาณิชย์อยู่พอดี ร้านพิซซ่า เข้าได้ทั้งซ้ายและขวา ลานจอดรถกว้างขวาง ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า ซอย 17 ถนนเชื่อมสัมพันธ์เขตแขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกนั่นเอง เจ้าของตึกกำลังปิด ป้ายประกาศ เพราะว่า ไม่ได้อยู่อาศัย ก็เลยจะขายนั่นเอง ป้อมตำรวจ อยู่ปากซอยปลอดภัย อันนี้เป็นซุ้ม รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างและก็ซุ้มรถเมล์ ร้านทอง สว่างไสว เสริมสวย เครื่องเขียน ซอยเชื่อมสัมพันธ์ 17 ถนนสุวินทวงศ์ ป้อมตำรวจอยู่ตรงปากซอยพอดี ซ้ายมือ จะเป็น ทะลุซอย 13 ได้ มีหอพัก ด้านหลังนี้เพียบเต็มไปหมดด้วยเช่นกัน ท่านใดที่มีทรัพย์มาก และมีไอเดียดีๆ มาซื้ออาคารพาณิชย์ ร้านที่จะขออนุญาตแนะนำต่อไปนี้ เพื่อจะได้ ทำธุรกิจเป็นออฟฟิศการค้าการขายนั่นเอง อยู่ใกล้ร้านทอง ลานจอดรถ สะดวกสบาย ติดกับร้านเครื่องเขียน S-Tech นั่นเอง มีร้านซ่อมนาฬิกาและคลินิก หมอฟัน เจ้าของกำลังติดป้ายประกาศขาย เห็นว่าราคา ไม่แพง ขายตามสภาพนั่นเอง ติดต่อได้ตามเบอร์โทร 081 617 1769 ทำเลดีทำเลเหมาะตั้งอยู่ตรงกลางอาคารพาณิชย์ทั้งหมด เรียกว่า ซื้อทำเลนั่นเอง ป้ายรถเมล์อยู่ด้านหน้า ท่านใดที่สนใจจะซื้ออาคารพาณิชย์ ก็ ติดต่อที่เบอร์โทร ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนี้นะครับผม สวดมนต์สวดพรขอให้ได้นอนตึก สวัสดีครับผม